ขอสวัสดีเพื่อนๆ FC ที่รักทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมจะพาเพื่อนๆทุกท่านนะครับมาชม ปั๊มน้ำมันรถไฟนะครับหลายคนไม่เคยเห็นว่ารถไฟเนี่ยจริงๆแล้วเขาไปเติมน้ำมันกันที่ไหน นะฮะแล้วรถไฟ นะครับเติมน้ำมันยังไงนะฮะเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆนะครับมาชมสำหรับคลิปนี้นะพามาชมที่สถานีรถไฟนครราชสีมา โดยที่ขบวนรถไฟที่กำลังวิ่งเข้าสู่สถานีนครราชสีมาเนี่ยนะฮะเป็นขบวนรถท้องถิ่นซึ่งมีปลายทางที่สถานีรถไฟแห่งนี้เพราะฉะนั้นขบวนรถไฟเนี่ยหลังจากที่ส่งผู้โดยสารจากขบวนรถเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะฮะก็จะต้องนำขบวนรถไฟทั้งขบวนเนี่ยนะครับเข้าไปรับน้ำมันเชื้อเพลิงเพราะฉะนั้นนะครับในคลิปนี้นะฮะเพื่อนๆก็จะเห็นแล้วก็อาจจะทราบได้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยนะครับที่เติมน้ำมันรถไฟหรือว่าปั๊มน้ำมันนะครับ มันไม่เหมือนกับที่ เราใช้รถยนต์แล้วขับเข้าไปเติมในปั๊มน้ำมันนะฮะซึ่ง เรียงรายอยู่ตามข้างทางแล้วก็จะมีป้ายใหญ่ๆนะครับบอกว่าอันนี้คือปั๊มของบริษัทอะไรยี่ห้ออะไร แต่ว่า สำหรับของรถไฟนะฮะก็ จะมีโรงน้ำมัน นะฮะโดยที่สถานีรถไฟนครราชสีมาเนี่ยนะครับเป็นสถานี ระหว่างทาง นะครับสำหรับขบวนรถไฟที่จะมา ผ่านสถานีรถไฟนครราชสีมาเนี่ยนะครับส่วนใหญ่ก็จะต้องแวะเติมน้ำมันที่นี่ นะครับโดยที่ ขบวนรถที่มาจากกรุงเทพนะฮะรถสายยาวเนี่ยนะฮะก็จะมาจอดแวะเติมน้ำมันที่สถานีนครราชสีมาและก็รถไฟท้องถิ่นที่มาปลายทางที่โคราชก็จะต้องรับน้ำมันเชื้อเพลิงก่อนที่จะนำรถ ไปเก็บนะครับ เมื่อขบวนรถส่งผู้โดยสารเสร็จแล้วนะฮะขบวนรถก็จะเคลื่อน นะฮะไปที่จุดเติมน้ำมันซึ่งจริงๆแล้วนะฮะ จุดเติมน้ำมันก็อยู่บริเวณปลายชานชาลาของสถานีรถไฟนครราชสีมา จริงๆมีทั้งด้านทิศใต้และทิศเหนือนะฮะแต่ว่าทางด้านทิศใต้เนี่ยนะฮะก็คือฝั่งด้านนี้นะครับก็จะมีจำนวนมากกว่า ไว้สำหรับเติมขบวนรถที่เป็นรถดีเซลราง ที่มีหลายๆคันนะครับนี่นะฮะพอถัดจากป้ายนครราชสีมานี้ไปแล้วก็จะเห็นว่ามีซุ้มเติมน้ำมันเล็กๆนะฮะเป็นศาลาเล็กๆนะฮะแต่ละจุดก็จะมี1หัวจ่ายนะครับ เอาไว้สำหรับเติมรถดีเซลรางแต่ละคันนะฮะซึ่งรถดีเซลรางนี้ก็จะมีเครื่องยนต์ในทุกๆตู้นะฮะ นี่นะครับมีจำนวน 4-5 จุดนะครับ และนี่ก็คือจุดเติมน้ำมันรถไฟนะครับของ สถานีรถไฟนครราชสีมาซึ่งในประเทศไทยนะครับการรถไฟได้ มีจุดเติมน้ำมันแบบนี้นะฮะจุดรับเชื้อเพลิงในหลายๆที่นะครับโดยเฉพาะตามสถานีใหญ่ๆแล้วก็สถานีที่มีโรงรถจักรนะครับขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านที่ติดตามรับชมผมสุรเสียง พลับพลาสวรรค์ลาเพื่อนๆไปก่อนเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ